มันก็กัดแค่ทีเดียวนะไอ้เหี้ย โดน วิ่งชิบหาย วิ่งใช่วะ เฮ้ยอุ้ยหลุด ไอ้เหี้ยเอาอยู่ ปลาอะไรเนี่ย ชะโดเหรออุ้ย เหี้ยชะโดช่อนใหญ่ ช่อนใหญ่ โอ้โห2 โล คิ้วหลุด อมปากนี้ไปเลย 2 โลครับตัวนี้ ดู โอ้ใหญ่จริง ใหญ่มาก โคตรใหญ่ <laughs> บอกตรงๆเนี่ยครับ ตัวเดียวพอกลับบ้าน <laughs> โอ้โหบิ๊กวัน โอ้เลือดซะเลย ให้มันสะบัดไม่ได้เลยเนี่ย ดู <laughs> โอ้โห โอ้โหหายากมาก กัดยักยางเข้าไปครับ ไม่ต้องพูดถึง ผมคิดว่าหลุด ดูยักยาง นี่ ดูปากมัน <laughs> โอ้โห โคตรใหญ่อะดู โห 2 โลกว่าตัวเนี้ยนี่ เอ้ยไม่ถึงเว้ย น่าจะโล6 โล 7หนึ่งนะมั้ง แต่ใหญ่ใหญ่มาก โอเคครับผมฝากไปด้วยครับเจ้ายักษ์ยางครับผม ดีนะใส่ลวด <laughs> โอเคครับผม <laughs> โอ้ใหญ่ ใหญ่จำหนับตัวนี้ สุดยอดมากครับ โอ้โหโคตรพ่อโคตรปลามั้งเนี่ยปลาช่อนเนี่ยหน้านี้ ดูดิดูหัวมัน <laughs> กำเทียบกับกำมือผมนะเล็กไปเลย ดูมือผมโอเคผมฝากไปด้วยดูดิ มันกัดผิดตั้งแต่ทีแรกนะกัดอีก โอ้โห ยอมเลยวันนี้ ร้อนก็ร้อนนะแต่ปลาแบบ เจอไซส์นี้คือแบบ โอ้โห มันเป็นปลาแบบ ใหญ่ที่สุดแล้วมั้งที่ได้มาเนี่ย <laughs> นี่ครับ โอ้โห คันแอร์เกียร์ <laughs> สุดยอดครับผมคิดว่าหลุด กัดยังปลาไอ้วิ่งยังกับปลาชะโดสุดยอดมากครับผม กลับบ้านดีกว่า <laughs> เอาไหมครับเดี๋ยวผมปลดเหยื่อให้ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ยักษ์ยางครับกัดเข้าไปโอ้สะบัด ใหญ่จริงตัวเนี้ย <laughs> ดูโคตรใหญ่เลย ดีนะใส่ลวดนะ กัน ปิดคิว <laughs> ผมเพราะตอนนี้ผมจะเล่นแต่พวกชะโดนะครับก็ ปิดคิวเฉยๆ น่าจะรวมสอง <laughs> ใหญ่จริง เนี่ยครับ
เอาวางครับวางครับ เท่าไหร่เนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
ฮะ
ไม่เป็นไรครับเอาเลย
โอ้ยจริงดิ
<laughs>
โอ้ขอให้เองรวยๆเด้อ
ครับ
สุขภาพแข็งแรง
ครับผมเอาไปเผาเอาไปย่างก็เอาเลยครับผม
นี่มัน ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
ไม่รู้ครับ <laughs> โอเค ครับผม ก็ให้น้าเข้าไปแหละ ก็ไม่เป็นไรครับแถวบ้านเราปลาช่อนเยอะแยะ ก็ฝากไว้ด้วยก็ผมยักษ์ยาง ทีเด็ดเลย ก็ตอนนี้ไม่ไหวแล้วอยากกลับบ้านนอนอย่างเดียวเลยโอเคครับผม